ครับ สวัสดีครับ ชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลก เอา วันนี้น้ำจะว่ามาแต่ไส ฝนก็บ่ได้ตก เกือบท่วม บ่อน้ำซุปเปอร์โก้ฟ้าวไปอัด โอ้ วางแผนกับนิดงามทรัพย์ เกือบมันท่วมหมด ความฝังพังทลาย พุ้นน่ะ ของจุฬารัตน์นี่ท่วมหมด บริเวณนี้จะว่าน้ำมาแต่ไสครับ ขุดแปสิได้ระดับแล้ว ท่วมหมด เมื่อวานนี้ขุดใต้ดินอยู่ จวดจวดจวดอยู่ บ้านนี้ ตอนนี้น้ำมาท่วมหมดพุ้นน่ะ ของจุฬารัตน์ อันนี้ของผมนี่ ป๊าด ทะลุทะลวงเกือบเอาบ่ทัน อันนี้กำลังอัดน้ำอยู่ พุ้นน่ะ แมคโครเราหมุนปูบอยู่พุ้นน่ะ เสียหลักเลย โอ้ เจอกระดูกแนวใดเองเนาะ บ่แม่นหน้าฝนก็น้ำมาท่วมครับ แต่ว่าน้ำผู้ใดเป่งเข้ามา น้ำเขื่อนน้ำหยังก็บ่มีนะครับ แต่ว่ามันลอยขาดมาแบบไหน เอา ทำงานกำลังราบรื่น เจออุปสรรคหน้าแล้ง มันเข้าอยู่นี่นี่ โอ้ย ความฝังพังทลาย กำลังว่าสิไล่ขุดให้ได้เปิดเงิน ยังทันได้ออกมาอยู่ ผู้ซอยโอด ปาดไม้แหกมัน บ่มือสู้ โอ้ย มืดแท้เนาะ เดี่ยวทรนงไปแล้ว น้ำท่วมหมด ทำงานหน้าแล้งยังมีน้ำมาท่วมกับแก่งน้ำต้น ท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจ เป็นเถ้าแก่แมคโครนี่มันคือลำบากสาหัส เอ้า ซอยโอดกำลังจำถึงถึงถึงมา น้ำท่วมหมอกเกาะ ลูกน้องสำบายปานหมู เอ้ย หมดแล้วนิดงามทรัพย์ เอา สวัสดีครับ บัดนี้เฮ็ดงานง่ายๆ เลย ติดอุปสรรคอีก ซอยโอดจำมาแล้ว ครับ บริเวณนี้นั่นน้ำสิบกหมดแล้วครับ น้ำขาดทะลักเข้ามาพุ้นน่ะ แมคโครกำลังสิไปอัดอยู่ โอ้ย อัดพุ้นน่ะ ทะลักเข้ามา ปองนั่นขาด ย่างไปดูอยู่แมคโคร แต่ว่ามันปั้นคูน้อย วันนี้น้ำทะลักเข้ามา โอ้ย เกือบท่วมหนองผมนี่เรียบร้อยเลย ท่วมบริเวณนี้เสียเวลาไปอีก โอ้ย ถ้าอัดบ่ทันนี่ เสียหมด แนวไหนเนาะ กำลังอัดน้ำใน เฮ็ดงานหน้าแล้งมีอุปสรรค น้ำทะลักมาแต่ไส โอ้ย เป็นยังไง แค่อื่นคือกันบ่น้อ แค่นี้คือยอมแต่ว่า งานมหกรรมเกียงน้ำตอน